ในวัยในวันที่กวินรู้จักเท้าตัวเอง นอกจากอมนิ้วมือแล้วต่อไปจะอมอะไรครับ อมอะไรลูก ฮะ อมเท้าเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต่อไปจะอมเท้าแล้วเหรอ ใช่ไหม บอกมาซะดีๆนะ กวินลูกขนุนน้อย ต่อไปจะอมอะไรฮะ อมเท้า อืออื้อเหรอ อืออื้อกับแม่เหรอครับ ครับผม ตาเอ๊ะ หันมาหาแม่ทางนี้ ทางนี้แล้วทางนี้ อุ้ยอุ้ยกินทุกอย่าง ชา